เหตุการณ์หลังฝนหยุดตกเมื่อกี้นะครับ ตกชั่วครู่นะครับ แต่ก็ได้น้ำเยอะเลยนะครับ น้ำครับ ปริมาณน้ำครับ ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำ บริเวณลานหน้าองค์เต่านะครับ องค์ปู่เต่านะครับ ดูน้ำตรงนี้นะครับ บันไดลงท่าน้ำลำน้ำพุงนะครับ ดูนะครับบรรยากาศก็ค่อยเดินครับเดี๋ยวลื่นครับ เป็นน้ำตกเลยนะครับ อืม เป็นน้ำตกเลย โอ้โหครับเสียงดังมากครับ ค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวลื่นครับเดี๋ยวลื่น โอ้โห น้ำตกเสียงดังแรงมากครับ นี่ครับลำน้ำพุงครับ สะพานครับสะพานแขวนครับ น้ำน้ำน้ำตกครับ ครับองค์องค์ปู่เต่าครับ ได้บรรยากาศไหมครับ สวยไหมครับ สวยงามน่าดูชมได้นะครับ โอเคนะครับ น้ำตกครับน้ำตกครับ ค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวลื่นล้มครับ โอเคนะครับ